สวัสดีค่ะ วันนี้ณชาจะพาทุกคนมาสวดบทสวดสัจธรรมความมั่งคั่ง ที่ณชาได้รวบรวมจากการที่ได้เรียนรู้และฝึกฝนมาเป็นบทสวดนี้ ขอให้ทุกคนได้สวดตาม ฟัง และก็สวด จินตนาการตามคำสวด ให้เกิดภาพขึ้นจริงในชีวิตของทุกคนค่ะ บทสวดสัจธรรมความมั่งคั่ง ฉันมั่งคั่ง ฉันร่ำรวย ฉันสำเร็จ ชีวิตฉันเปลี่ยนแปลงไปเป็นเศรษฐีเงินล้าน ธุรกิจของฉันเติบโต ลูกค้าเก่าและใหม่โอนเงินเข้าบัญชีฉันทุกวัน ความมั่งคั่งไหลเวียนอยู่ในทุกอณูเซลล์ร่างกายของฉัน ฉันได้รับอิสรภาพทางด้านการเงินเวลาสุขภาพอย่างไม่มีที่สิ้นสุด และเป็นประโยชน์กับทุกคนที่พบเจอฉัน ฉันทรงพลังมั่งคั่งเหลือเฟือ ฉันมั่งคั่ง ฉันร่ำรวย ฉันสำเร็จ ชีวิตฉันเปลี่ยนแปลงไปเป็นเศรษฐีเงินล้าน ธุรกิจของฉันเติบโตลูกค้าเก่าและใหม่ โอนเงินเข้าบัญชีฉันทุกวัน ความมั่งคั่งไหลเวียนอยู่ในทุกอณูเซลล์ร่างกายของฉัน ฉันได้รับอิสรภาพทางด้านการเงินเวลาสุขภาพอย่างไม่มีที่สิ้นสุด และเป็นประโยชน์กับทุกคนที่พบเจอฉัน ฉันทรงพลังมั่งคั่งเหลือเฟือ ฉันมั่งคั่ง ฉันร่ำรวย ฉันสำเร็จ ชีวิตฉันเปลี่ยนแปลงไปเป็นเศรษฐีเงินล้าน ธุรกิจของฉันเติบโตลูกค้าเก่าและใหม่ โอนเงินเข้าบัญชีฉันทุกวัน ความมั่งคั่งไหลเวียนอยู่ในทุกอณูเซลล์ร่างกายของฉัน ฉันได้รับอิสรภาพทางด้านการเงินเวลาสุขภาพอย่างไม่มีที่สิ้นสุด และเป็นประโยชน์กับทุกคนที่พบเจอฉัน ฉันทรงพลังมั่งคั่งเหลือเฟือ ฉันมั่งคั่ง ฉันร่ำรวย ฉันสำเร็จ ชีวิตฉันเปลี่ยนแปลงไปเป็นเศรษฐีเงินล้าน ธุรกิจของฉันเติบโตลูกค้าเก่าและใหม่ โอนเงินเข้าบัญชีฉันทุกวัน ความมั่งคั่งไหลเวียนอยู่ในทุกอณูเซลล์ร่างกายของฉัน ฉันได้รับอิสรภาพทางด้านการเงินเวลาสุขภาพอย่างไม่มีที่สิ้นสุด และเป็นประโยชน์กับทุกคนที่พบเจอฉัน ฉันทรงพลังมั่งคั่งเหลือเฟือ ฉันมั่งคั่ง ฉันร่ำรวย ฉันสำเร็จ ชีวิตฉันเปลี่ยนแปลงไปเป็นเศรษฐีเงินล้าน ธุรกิจของฉันเติบโตลูกค้าเก่าและใหม่ โอนเงินเข้าบัญชีฉันทุกวัน ความมั่งคั่งไหลเวียนอยู่ในทุกอณูเซลล์ร่างกายของฉัน ฉันได้รับอิสรภาพทางด้านการเงินเวลาสุขภาพอย่างไม่มีที่สิ้นสุด และเป็นประโยชน์กับทุกคนที่พบเจอฉัน ฉันทรงพลังมั่งคั่งเหลือเฟือ ฉันมั่งคั่ง ฉันร่ำรวย ฉันสำเร็จ ชีวิตฉันเปลี่ยนแปลงไปเป็นเศรษฐีเงินล้าน ธุรกิจของฉันเติบโตลูกค้าเก่าและใหม่ โอนเงินเข้าบัญชีฉันทุกวัน ความมั่งคั่งไหลเวียนอยู่ในทุกอณูเซลล์ร่างกายของฉัน ฉันได้รับอิสรภาพทางด้านการเงินเวลาสุขภาพอย่างไม่มีที่สิ้นสุด และเป็นประโยชน์กับทุกคนที่พบเจอฉัน ฉันทรงพลังมั่งคั่งเหลือเฟือ ฉันมั่งคั่ง ฉันร่ำรวย ฉันสำเร็จ ชีวิตฉันเปลี่ยนแปลงไปเป็นเศรษฐีเงินล้าน ธุรกิจของฉันเติบโตลูกค้าเก่าและใหม่ โอนเงินเข้าบัญชีฉันทุกวัน ความมั่งคั่งไหลเวียนอยู่ในทุกอณูเซลล์ร่างกายของฉัน ฉันได้รับอิสรภาพทางด้านการเงินเวลาสุขภาพอย่างไม่มีที่สิ้นสุด และเป็นประโยชน์กับทุกคนที่พบเจอฉัน ฉันทรงพลังมั่งคั่งเหลือเฟือ ฉันมั่งคั่ง ฉันร่ำรวย ฉันสำเร็จ ชีวิตฉันเปลี่ยนแปลงไปเป็นเศรษฐีเงินล้าน ธุรกิจของฉันเติบโตลูกค้าเก่าและใหม่ โอนเงินเข้าบัญชีฉันทุกวัน ความมั่งคั่งไหลเวียนอยู่ในทุกอณูเซลล์ร่างกายของฉัน ฉันได้รับอิสรภาพทางด้านการเงินเวลาสุขภาพอย่างไม่มีที่สิ้นสุด และเป็นประโยชน์กับทุกคนที่พบเจอฉัน ฉันทรงพลังมั่งคั่งเหลือเฟือ ฉันมั่งคั่ง ฉันร่ำรวย ฉันสำเร็จ ชีวิตฉันเปลี่ยนแปลงไปเป็นเศรษฐีเงินล้าน ธุรกิจของฉันเติบโตลูกค้าเก่าและใหม่ โอนเงินเข้าบัญชีฉันทุกวัน ความมั่งคั่งไหลเวียนอยู่ในทุกอณูเซลล์ร่างกายของฉัน ฉันได้รับอิสรภาพทางด้านการเงินเวลาสุขภาพอย่างไม่มีที่สิ้นสุด และเป็นประโยชน์กับทุกคนที่พบเจอฉัน ฉันทรงพลังมั่งคั่งเหลือเฟือ